ในช่วงนี้นะครับทางเรือนจำชั่วคราวนะครับบ้านห้วยเตยนะครับวัดพัชรกิติยาภารามนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเป็นเรือนจำ นะเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้ผู้ที่มีโอกาสก้าวพลาดสู่สังคมนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับผู้สื่อข่าวเพิ่นรายงานว่าขณะที่บริเวณ เรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยนะครับหรือวัดพัชรกิติยาภารามนะครับตำบลหนองวาอำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงเพิ่นลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและก็ส่งมอบโครงการ ก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับศูนย์ฝึกอาชีพเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูภายใต้วิสัยทัศน์ การพัฒนาเรือนจำชั่วคราวห้วยเตยนะครับเป็นเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้ผู้ที่ โอกาสที่พลาดพลั้งนะครับสู่เขาสู่สังคมโดยมีพระราชวรชิ ทิธาดานะครับวรชิรธาดานะครับเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเพิ่นในฐานะผู้อำนวยการโครงการนางศิวพรชัวสวัสดิ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนายมิตรารุ่น นะครับพรหมอินทร์นะครับผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูให้การต้อนรับนะครับเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย สังกัดเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่เรือนจำชั่วคราวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดหนองบัวลำพูให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรนะครับด้านปศุสัตว์แน่ด้านงานศิลปะปูนปั้นและก็ด้านบริการและก็มุมพักผ่อนหย่อนใจนำนะครับอนาคตสิมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวบ่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น คนผู้ใด
ครับ
ลองเบิ่งซะแล้วเพิ่นโครงการเพิ่นนะครับอ่าซึ่งสอด รับนะครับกับคำขวัญของจังหวัดหนองบัวลำพูก็คือเมืองน่าอยู่น่าเที่ยว และก็ภายใต้นะครับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับให้นโยบายในการ ไว้ในภารกิจการคืนคนดีสู่สังคมนะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมเป็นรูปธรรมนะครับโดยการส่งเสริมทักษะต่างๆให้กับผู้ที่ต้องขังนะครับให้มีความพร้อมนะครับออกไปสู่สังคมภายนอกตลอดจนการสร้างภาพลักษณ์ของเรือนจำให้ เปลี่ยนไปนะครับจากที่สังคมภายนอกเพิ่นมองว่าโอ้ยคนในแดนสนธยาเนี่ยให้เป็นดินแดนแห่งการสร้างเพิ่นว่านะครับแล้วก็ให้เป็นดินแดนในการให้โอกาสเพิ่นว่าอืม ให้เพิ่นได้เรียนรู้แล้วก็เวลาเพิ่นออกมาข้างนอกก็สิได้มีงานทำนะครับแล้วก็ได้มีความรู้นำนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันกับหลายภาคส่วนเลยทีเดียวตั้งแต่ระดับกระทรวงยุติธรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยและก็สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับจนถึงพื้นที่ ในการเปิดโอกาสให้ คืนคนดีสู่สังคมนะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้นเป็นอย่างเป็นรูปธรรมนะครับโดยส่งเสริมทักษะต่างๆนี่ละนะครับให้ผู้ต้องขังได้มีความพร้อมนะครับออกมาสู่สังคมภายนอกนะครับตลอดจนสร้างภาพลักษณ์ของเรือนจำให้เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ นาย มิตรารุณนะครับพรหมอินทร์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเป็นกล่าวว่าเรือนจำชั่วคราวนี่ครับเป็นทางของบ้านห้วยเตยนี่นะครับเป็นเรือนจำชั่วคราวแห่งแรกของกรมราชทัณฑ์ที่ตั้งขึ้นนะครับในพื้นที่ของวัดเด้ซึ่งเป็นวัดพัชรกิติยาภารามนะครับเป็นวัดที่อยู่ในการ ในพระ อุปถัมภ์นะครับของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า พัชรกิติยาภานะครับโดยมี พระราชว วชิระธาดานะครับเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะครับหนองบัวลำภูนะครับเพิ่นได้จัดขึ้นนะครับจัดสร้างขึ้นนะครับในพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัดนั่นแหละนะครับให้กับกรมราชทัณฑ์เรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับจำนวนสามสิบไร่พู้นเด้
โอ้
โอ้กว้างอยู่เนาะ
ครับ
โอ้กว้างใหญ่เลยนะครับเพื่อเหตุการณ์เกษตรและการเป็นการ
สุดลูกหูลูกตาเลย
แม่นนะครับเรียนรู้นะครับเพื่อจะสร้างเรือนจำชั่วคราวนะครับบ้านห้วยเตยโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการฝึก วิชาชีพนะครับให้กับผู้ต้องขังนะครับซึ่งกรมราชทัณฑ์เพื่อได้ประกาศ จัดตั้งเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พุ่นนะครับที่ผ่านมานะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ สองถึงสาม ปีนะครับเรือนจำชั่วคราวนี่ก็มีโซนแห่งการเรียนรู้ถึง สี่ โซนด้วยกันนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ เน้นให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับทำสำหรับ จำแนกลักษณะของผู้ต้องขังนำเพิ่นว่านะครับในอันที่จะพัฒนาองค์องค์ความรู้และกับ บุคลากรนะครับให้ขอความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาองค์กรนะครับโดยคาดหวังว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเรือนจำชั่วคราวนี่จะมีความพร้อมนะครับที่ดำเนินการพัฒนาให้เรือนจำ แล้วก็ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนำนะครับแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับ
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้